เราเห็น เอ ไอ พัฒนาแบบก้าวกระโดดมาตลอดเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะสร้างภาพ เขียนโค้ด หรือว่าทำอะไรอีกสารพัด แต่เชื่อไหมคะว่าการปฏิวัติระลอกต่อไปมาถึงแล้ว และมันก็คือ Agentic เอ ไอ ครับ นี่ไม่ใช่แค่ระบบอัตโนมัติแบบที่เราเคยเห็นกันนะครับ แต่มันคือ เอ ไอ ที่สามารถคิด วางแผนแล้วก็ลงมือทำทุกอย่างได้ด้วยตัวของมันเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันใน สี่ ส่วนหลักๆ นะครับ เราจะเริ่มจากการไปดูกันก่อนว่า เอ๊ะ ทำไมเทคโนโลยีอัตโนมัติที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ถึงเริ่มจะไม่พอแล้ว จากนั้นมาทำความรู้จักกับ Agentic เอ ไอ กันแบบจริง ๆ จัง ๆ ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วไปดูการทำงานของมันแบบให้เห็นภาพชัดๆ และปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้าครับว่า อนาคตของการทำงานของเราเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย ข้อจำกัดของระบบอัตโนมัติ หรือว่ากันง่าย ๆ คือทำไมเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ตอนนี้ มันถึงยังไม่พอ ที่ผ่านมาเนี่ย เทคโนโลยีอย่าง อาร์ พี เอ หรือ Robotic Process Automation ถือเป็นพระเอกตัวจริงเลยนะครับ มันเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปเยอะมากจริง ๆ ช่วยจัดการงานซ้ำๆซากๆที่น่าเบื่อทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นพลาดน้อยลง และที่สำคัญเลยก็คือ ช่วยประหยัดต้นทุนไปได้มหาศาล แต่เทคโนโลยีเหล่านี้สุดท้ายมันก็มาชนกำแพงครับ เพราะว่ามันยังขาดวิจารณญาณและความคิดสร้างสรรค์ทำงานได้ดีกับข้อมูลที่มีโครงสร้างชัดเจนเท่านั้น การตัดสินใจก็ยังทำได้แบบจำกัด และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันไม่สามารถทำงานด้วยตัวเองได้อย่างสมบูรณ์จริง ๆ มันเลยไปไม่ถึงฝันของการสร้างระบบอัตโนมัติแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นจนจบได้สักที และนี่แหละครับ คือจุดที่ Agentic เอ ไอ เข้ามามีบทบาทสำคัญ ในส่วนที่ สอง นี้ เราจะมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนจากการแค่ทำงานตามคำสั่ง ไปสู่การบรรลุเป้าหมายให้สำเร็จ ถ้าจะให้คำนิยามแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ Agentic เอ ไอ ก็คือ Agent เอ ไอ ที่ทำงานได้ด้วยตัวเอง มันถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับกระบวนการที่ซับซ้อนได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย โดยมีความฉลาด ความสามารถในการปรับตัว แล้วก็การตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมากๆ พูดง่ายๆก็คือ มันไม่ใช่แค่บอทที่ทำตามสคริปต์ แต่เป็นเหมือนผู้ช่วยดิจิทัลที่คิดเองเป็นครับ แล้วมันต่างจาก generative เอ ไอ ที่เราคุ้นเคยกันยังไง จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ generative เอ ไอ เนี่ยจะเก่งเรื่องการแนะนำว่าเราควรจะทำอะไรบ้าง แต่ agentic เอ ไอ ก้าวไปไกลกว่านั้นอีกครับ คือมันลงมือทำทุกขั้นตอนให้เราเองเลย จะว่าไปก็เหมือนกับว่าตัวหนึ่งเป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำ แต่อีกตัวหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติการที่ลงมือทำจริงให้เลยครับ อะไรที่ทำให้มันทำแบบนั้นได้ ก็เพราะคุณสมบัติสุดล้ำพวกนี้เลยครับ อย่างแรกเลยคือ มันทำงานได้อิสระสูงมาก แทบจะไม่ต้องให้คนคอยสั่งเลย แถมยังทำงานร่วมกับ agent ตัวอื่นเป็นทีมเวิร์กได้อีก ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ มันยังสามารถประเมินแล้วก็ปรับปรุงการทำงานของตัวเองได้ตลอดเวลา ปรับตัวตามข้อมูลใหม่ ๆ ได้ทันที แล้วยังคิดหาวิธีทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดได้เองอีกด้วย เอาละครับ พอจะรู้จักหน้าค่าตากันแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่ สาม เราไปดูกันดีกว่าครับว่า ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย ระบบอัตโนมัตินี้มันคิดและทำงานกันยังไง กระบวนการทำงานของมันนี่ต้องบอกว่าคล้ายกับการคิดของคนเรามาก ๆ เลยนะ มันเริ่มจากการรับข้อมูลเข้ามา แล้วก็ทำความเข้าใจเจตนาของเราให้ได้ก่อน จากนั้นก็จะไปดึงความรู้ที่จำเป็นมา แล้วก็แตกเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อย ๆ ที่จัดการได้ง่ายขึ้น ต่อมาคือขั้นตอนสำคัญเลยครับ คือการใช้เหตุผลเพื่อวางแผนการทำงานทีละสเต็ป พอได้แผนก็ลงมือทำเลย พร้อมกับประเมินผลแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ จนได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดออกมา แล้วมันก็ยังรับ feedback เพื่อเรียนรู้สำหรับงานครั้งหน้าอีกด้วยนะ เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้งานจริงในกระบวนการที่ค่อนข้างซับซ้อน อย่างการทำความรู้จักลูกค้า หรือที่เรียกกันว่า เค วาย ซี ในธุรกิจการเงินกันครับ ความแตกต่างมันเห็นได้ชัดแบบนี้เลยครับ ลองดูที่ขั้นตอนการระบุตัวตน แต่ก่อนเนี้ยระบบทำได้แค่ดึงข้อมูล แล้วก็ต้องให้คนมาคอยตรวจซ้ำ แต่ Agentic เอ ไอ ทำทุกอย่างจบในขั้นตอนเดียวเลยครับ ทั้งสกัดข้อมูล ตรวจสอบ ยืนยัน แทบจะทันที หรืออย่างการตรวจสอบเชิงลึก แทนที่คนจะต้องมานั่งวิเคราะห์ความเสี่ยง Agent เอ ไอ จะดำดิ่งลงไปในฐานข้อมูลต่างๆ วิเคราะห์และแจ้งเตือนจุดที่น่าสงสัยได้เองเลย แถมยังเฝ้าระวังได้ตลอดเวลา ปรับตัวตามภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ และเริ่มการตรวจสอบได้เองทันที แต่การเปลี่ยนแปลงระดับนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในธุรกิจการเงินนะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่า นี่คือการเริ่มต้นยุคใหม่ของธุรกิจและการทำงานโดยรวมเลยก็ว่าได้ แล้วอุตสาหกรรมไหนที่จะเปลี่ยนไปมากที่สุด แน่นอนว่าอันดับแรกเลยก็คือกลุ่มการเงินและประกันภัย ตามมาติดๆก็คือกลุ่มสุขภาพและการแพทย์ ส่วนภาคการผลิตเองก็จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นกันครับ และนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะ พอพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ ๆ แบบนี้คำถามแรกที่หลายคนกังวลเลยก็คือ แล้วคนจะตกงานไหม ความจริงแล้วก็คือ มันจะเข้ามาเสริมความสามารถของเรามากกว่าครับทำให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับงานที่ซับซ้อนขึ้น ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรืองานที่ต้องใช้ความเป็นมนุษย์สูงๆ ส่วนอีกความเชื่อหนึ่งก็คือ แล้วเครื่องมือเก่าอย่าง อาร์ พี เอ จะตกยุคไปเลยหรือเปล่าคำตอบคือไม่เลยครับ มันจะทำงานร่วมกัน สร้างเป็นระบบอัตโนมัติที่ครบวงจรและทรงพลังยิ่งกว่าเดิมเสียอีก และข้อมูลจาก Gartner ก็มายืนยันเรื่องนี้เลยครับ โดยบอกว่าตลาด อาร์ พี เอ กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญ นั่นก็หมายความว่าทั้งตลาดกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั่นเอง เช่นเดียวกันกับ ไอ ดี ซี ครับ ที่ย้ำว่าให้เรามองแพลตฟอร์มอัตโนมัติทางธุรกิจ เป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ไปเลย คือมันไม่ใช่แค่เครื่องมือทำงานเล็กๆ น้อยๆ อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจในอนาคต ทั้งหมดนี้ก็คือภาพการเดินทางของระบบอัตโนมัติครับ ถ้าให้เปรียบเทียบกัน เราเริ่มจากอดีตที่ใช้ RPA ทำงานตามกฎเป๊ะๆ ขยับมาสู่ยุคปัจจุบันที่มันฉลาดขึ้นด้วย เอ ไอ และ Generative เอ ไอ ที่ช่วยงานด้านความคิดได้ และตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคอนาคต ยุคของ Agentic ที่ Agent เอ ไอ จะเป็นทั้งผู้จัดการและผู้ลงมือทำกระบวนการทั้งหมดได้ด้วยตัวเอง
สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้ครับว่า ในขณะที่ระบบอัตโนมัติกำลังจะทำงานได้ด้วยตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วงานของเราจะมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นได้อย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบในยุคของ Agentic เอ ไอ ที่กำลังจะมาถึงครับ